ค่ะแล้วของน้องบอยล่ะคะการ channeling ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะน้องบอยครับอยู่ไหมครับ
อืมสวัสดีครับพี่พี่ครับ
ครับ
เอ่อของน้องโบก็จะ channeling ตั้งแต่ตอนที่ตัวเองเป็นเด็กอะครับอ่าตอนที่เป็นเด็กเนี่ยครับเราก็เริ่มคุยครับเริ่มคุยกับท้องฟ้าก่อนเราก็ไม่รู้ว่าว่าเริ่มขึ้นเริ่มต้นด้วยตอนไหนนะครับแต่ว่าเริ่มต้นตอนที่ว่าเราเริ่มเราเริ่มอยู่กับตัวเองแล้วเราก็เริ่มเดินทางไปเจอโลกใบนี้ครับได้เริ่มหาประสบการณ์ช่วงวัยเด็กผมก็ไม่ค่อยได้ได้มีใครที่มาพูดคุยด้วยดังนั้นผมก็จะคุยกับท้องฟ้าคุยกับกับสิ่งรอบๆตัวอยู่เสมอๆเพื่อที่ว่าผมจะได้กำลังใจจากนั้นครับก็เลยเป็นเป็นแนวทางแรกๆของผมเลยที่ที่ได้เริ่มเชื่อมต่อการ channeling นะครับก็คือจากธรรมชาติรอบตัว
ก็คือคุยกับตัวเองแล้วก็กับสิ่งแวดล้อมตรงหน้าเชื่อมต่อตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วแล้วเราได้คำตอบอะไรไหมอ่ะ
เริ่มต้นหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบนฟ้าหรือว่าดวงดาวครับก็จะมีการอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วของน้องบอยล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างในการอ่า channeling ของตัวเองมันมาแบบไหนมันมาแบบไหนคะ
ครับ การ channeling ของสมัยน้องบอยนะครับเริ่มแรกๆเลยอะน้องบอยไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็พยายามค้นหาคำตอบมันนะครับมาเริ่มจากตอนเด็กๆเลยคือผมเคย
เดี๋ยวเด็กประมาณอายุเท่าไหร่
อ่าเด็กเนี่ยก็ประมาณสักสิบขวบแล้วอะครับ
โอ้โหสิบขวบอ่าสิบ
สิบขวบขึ้นไป ใช่ครับ ก็ได้คำตอบหลายๆอย่างนะครับก็อย่างเช่นอ่าบางครั้งเราการนอนหลับของเราเนี่ยครับในในสมัยนั้นเนี่ยมันมีการเชื่อมต่ออะไรกันบางอย่างนะครับระหว่างโลกของความเป็นจริงอนาคตนะครับอดีตที่ผ่านมานะครับกับความฝันเรามันมีความเชื่อมโยงบางอย่างที่ค่อนข้างจะประหลาดใจทำให้ผมได้ค้นหานะครับส่วนใหญ่แล้วน้องบอยก็จะจะเจอในลักษณะของความฝันนะครับหรือหรือไปในอีก อีกสถานสถานที่หนึ่งซึ่งเราเห็นได้เป็นเป็นรูปเป็นรูปเลยเป็นร่างเลยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยครับคือเรารู้ได้แบบรู้อะครับแต่ว่ามันตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยก็จะค่อนข้างที่ตั้งคำถามกับมันบ่อยๆนะครับเราก็สื่อสารกับสื่อสารกันได้ผ่านทางจิตใจนะครับก็
แล้ว ค่ะ อืม
มีช่วงหนึ่งก็หายไปเพราะว่าใช้ความคิดเยอะนะครับหัวใจผมมันมันหายไปหลังจากนั้นผมก็เชื่อมต่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่วงหนึ่งก็ก็เจอโลกที่ว่ามันมันเป็นบททดสอบเรานะครับที่ที่เราต้องมาหาประสบการณ์แล้วเราก็ขาดปลั๊กไปเหมือนการที่เราดึงปลั๊กออกจากจากเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เชื่อมต่อกันอยู่แล้วหายไปนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงตอนเด็กๆผมเชื่อว่าทุกๆคนหรือหลายๆคนเนี่ยครับก็สามารถรับรู้แล้วก็ยังคงจดจำได้แล้วก็ยังคงรับรู้เรื่องราวเรื่องพวกนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็ทำให้เราเดินตามหามันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้เข้ามาเดินทางในเส้นทางนี้ครับ
แล้วแล้วน้องบอยคิดว่าในส่วนตัวของเราที่เราได้รับข้อมูลทางด้านนั้นมามันมีประโยชน์กับตัวเราอย่างไรบ้างคะบอย
คือมีประโยชน์ตรงที่ทำให้เรารู้ด้วยตัวเองอะครับว่าอ่าสิ่งที่เราที่เราผ่านมาทั้งหมดนะครับ ในในที่มันไม่ใช่ร่างนี้ด้วยก็ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะต้องเกิดการกระบวนการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจยอมรับมันครับที่จะก้าวเดินต่อนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อ ที่ว่าศาสดาต่างๆเนี่ยที่เขาลงมาบอกเนี่ยว่า ไอ้ทุกอย่างเนี่ยที่ว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ว่าเรามาชั่วคราวนะครับแล้วเราก็ไปต่อของเราเรื่อยๆเราจะได้คำตอบตัวเองได้ครับว่าอืมคนอื่นยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าเราเราเรารู้มาอย่างนี้แหละเราก็จะเข้าใจนะครับแล้วเราก็จะมุ่งมั่นทำเต็มที่ของเรานะครับว่าเราลงมารอบเนี้ยก็เพื่อที่ว่าเราจะได้ พาที่คนอื่นที่เขายังหลงอยู่นะครับที่เขายังมีความทุกข์อยู่ครับได้เขาให้เขาได้กลับบ้านของตัวเองนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับในการลงมารอบนี้ นะครับ
อ๋อเหมือนกับบอยจะบอกกับพี่ฝนว่าสิ่งที่บอยไปสัมผัสในความฝันของเรานั้นเหมือนคล้ายๆเราจะเห็นอีกออดีตชาติหรืออนาคตหรืออะไรอย่างนั้นแล้วเหมือนลักษณะคล้ายๆจะสนทนากับพระเจ้าอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่เชิงเป็นสนทนาครับถ้าความฝันส่วนใหญ่เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ channeling เกี่ยวกับ คำถามหรืออะไรพวกนี้ครับเราเราจะไม่ได้คำตอบจากความฝันนะครับ
อ่า
ความฝันเนี่ยเป็นมันเป็นเหมือนการกอเทปที่เราเคยผ่านมาในร่างนู้นร่างนี้ของเราเราจะรู้สึกว่า เราก็เคยผ่านร่างนั้นร่างนี้มาแล้วเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ครับที่มันเกิดขึ้นในความฝันเรา แล้วเราก็ ลอยๆแล้วเราก็ไปละหลุดมาอีกมาอีกทีนึงก็ปั๊บก็มาเจอร่างนี้ละ เรากำลังเป็นทุกข์อยู่กับความรู้สึกที่เราว่าเอ้ยฉันเป็นห่วงเรื่องนู้นเรื่องนี้เหลือเกินนะครับแต่ทำไมร่างที่แล้วเราถึงไม่รู้สึกอ่ะมันก็เป็นเหมือนกับกระบวนการของมันนะครับที่เราก็มากันก็ไม่รู้กี่ร่างแล้วนะครับที่ว่า
อืม
เกิดมาเราก็ต้องตายนะครับเป็นประสบการณ์ของเรานะครับ แล้วก็มีเจตนามีเจตจำนงเสรีของเราที่เราจะเลือกที่จะลงมาหรือว่าเราจะไม่มาหรือว่าเราจะดูก่อนช่วงไหนครับถ้ามันมีเหตุการณ์ปิ๊งป้องหรือมีวิวัฒนาการประสบการณ์ที่ มันแปลกใหม่นะครับอย่างเช่นช่วงเนี้ยดาวโลกของเราก็กำลังวิวัฒนาการเรื่องของความรักนะครับ มันเป็นช่วงเป็นยุคใหม่
อ๋อคือเราตั้งคำถามแล้วบอยก็จะได้คำถามในสิ่งที่เราตั้งไว้อย่างนั้นในความฝันเลยเหรอคะหรือว่ามันจะอยู่จะเรื่องอะไรจะมาก็มา หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งเหมือน set intention ว่าฉันอยากรู้เรื่องนี้นะ บอยก็จะได้คำตอบในความฝัน
ไม่ไม่ครับเรื่องความฝันเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับเป็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งเฉยๆซึ่ง
อืม
พอเราพอเราเข้าไปรับรู้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปดูได้อีกนะครับมันจะเป็นของมันแบบออโต้ของมันไปครับเมื่อถึงจังหวะชีวิตของเราครับ ที่ว่าเรื่องนี้มันเหมาะสมที่เราควรจะรู้แล้วนะครับพอรู้แล้วเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้คำตอบนะครับคำตอบเนี่ยมันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาตาม
อืม
ตามระบบของของเราที่ค่อยๆเปิดประตูใจของเรานะครับแล้วเราก็จะค่อยๆเข้าใจข้อมูลพวกนี้มันจะเหมือนกับโยงใยครับโยงใยของข่ายแมงมุม เมื่อเราเชื่อมจุดหนึ่งได้แล้วนะครับจากแมงมุมที่ว่ามันสีดำๆค้ำๆเมื่อมันเกิดแสงละเหมือนไฟฟ้าสถิตนะครับมันก็จะเชื่อมต่อปักกันปักปักปักไปเรื่อยๆของมันนะครับถ้าตรงไหนมันยังบอดอยู่มันยังไอ้นี่อยู่เราก็คงจะต้องเดินทางต่อไปนะครับแล้วก็ ให้คำตอบกับตัวเองยอมรับกับตัวเองนะครับเข้าใจมันนะครับมันไม่สามารถที่จะเอามาพูดหรือว่าอธิบายให้คนอื่นพอเข้าใจกันได้อย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ ที่เราเข้าใจตัวของเราเองนะครับว่าเรามาเราไปอย่างไรนะครับ